สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะเหรียญรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อล้านนะคะ เขมจิตโตนะคะ ของวัดขนายนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเอ่อเลื่อนยศนะคะของปี ห้าเจ็ด นะคะ ก็ภาพคมชัดสวยมากเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ตอนนั้นท่านไอ พรรษาอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ปีนะคะ ออกปี ห้าเจ็ด เลยนะคะ ของวัดขนายนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ด้านหลังเป็น ใบพัดนะคะ พัดเลื่อนยศนะคะ นี่ถ้าเป็นแบบว่า หน้าที่การงานที่เกี่ยวกับข้าราชการนะคะ ที่ต้องการเลื่อนยศนะคะ ก็สามารถนำไปห้อยคอได้นะคะ หรือว่าทำงานบริษัทอยากเลื่อนยศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ห้อยไว้ก็จะดีนะคะ แล้วก็หลวงพ่อล้านเนี่ยค่ะ ประสบการณ์เยอะมากเลยนะคะ เคยมีรุ่นน้องเนาะ เคยมีรุ่นน้องที่รู้จักอะไปมีเรื่อง กับ คนอื่นแล้ว แล้วโดน โดนใช้ปืนจ่อยิงอะค่ะ แต่ว่า กระสุนยิงไม่ออก เนาะก็เลยก็เลยรอดมา ก็ก็ก็เนี่ยค่ะ ห้อยห้อยหลวงปู่ล้านเหมือนกัน เอ่อ ไม่ชัดเลยนะคะ นี่นี่มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ไม่เห็นเลย เนี่ยค่ะ มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ เนี่ยมีต่อโค้ดตรงเนี้ย แต่ว่าไม่อ่านี่ค่ะ มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ ภาพอ่า เบ้าลึกนะคะ คมชัดนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพัน บวกๆอยู่นะคะ ถ้าใครอยากเลื่อนยศ อยากเลื่อนตำแหน่งนะคะ ห้อยไว้จะ ดีมากนะคะ ค่ะ ใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ